ทุกคนรู้ไหมคะ จริงๆ แล้วรสหวานเป็นรสที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ให้เรารู้สึกดีตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เด็กๆ พอได้รสหวานก็จะยิ้มแล้วก็มีความสุข เหมือนได้รับพลังงานบางอย่างจากธรรมชาติ แต่สิ่งสำคัญก็คือหวานแบบไหนที่จะทำให้เรามีความสุข โดยไม่ต้องแลกกับสุขภาพ เพราะร่างกายของเรายังต้องการความหวานในระดับที่พอดี เพื่อใช้เป็นพลังงานให้สมอง หัวใจและกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเรากินหวานมากเกินไป โดยเฉพาะความหวานจากน้ำตาลขาวที่ผ่านการขัดสีมากๆ มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นเร็วและตกลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ร่างกายเหนื่อยง่าย หิวบ่อย และบางทีก็อยากของหวานอีกโดยไม่รู้ตัว งานวิจัยหลายชิ้นก็บอกนะคะ ว่าความหวานจากธรรมชาติ เช่นผลไม้หรือน้ำอ้อยคั้นสด ให้พลังงานที่นุ่มนวลกว่า และมีแร่ธาตุช่วยให้ร่างกายสดชื่น โดยไม่ทำร้ายสุขภาพ ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เราเลือกทำเกษตรอินทรีย์ไร้สาร เพราะอยากให้ทุกสิ่งที่เราปลูกเป็นของดีจริงๆ จากพื้นดินที่ปลอดภัย ในสวนของเรามีอ้อยอยู่2สายพันธุ์ที่เราตั้งใจปลูกไว้ นั่นก็คืออ้อยสายพันธุ์สีเขียวสำหรับคั้นน้ำ หวานหอมธรรมชาติ และอ้อยสีแดงหรืออ้อยดำ ที่คนโบราณถือว่ามีฤทธิ์เป็นยา ช่วยบำรุงเลือดและลดความร้อนในร่างกาย อ้อยทั้งสองสายพันธุ์นี้เรานำมาคั้นน้ำดื่มกันก็ได้ หรือจะหั่นเป็นชิ้นๆ เคี้ยวเล่นก็อร่อยหวาน เป็นธรรมชาติสุดๆ เด็กๆที่บ้านพรผู้สร้างชอบกันมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนวันนี้เราจะมาทำน้ำอ้อยสดๆดื่มกันในครอบครัวนะคะ เริ่มต้นด้วยการตัดเป็นท่อนๆแล้วนำมาล้างทำความสะอาด ก่อนที่เราจะนำเปลือกบางส่วนออกค่ะ ทำแบบนี้เครื่องคั้นของเราจะได้ไม่ทำงานหนักนะคะ หลังจากที่เราเลาะเปลือกบางส่วนออกจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำอ้อยที่ได้ไปล้างทำความสะอาดกันอีกหนึ่งรอบ ล้างเสร็จแล้วก็มาเริ่มคั้นกันเลยค่ะ นี่คือเครื่องคั้นของเราในวันนี้นะคะ ค่อยๆใส่ลำอ้อยเข้าไปในเครื่องคั้น หลังจากนั้นเครื่องคั้นก็จะคั้นน้ำอ้อยออกมาให้เราได้ทานกันค่ะ เราทุกคนก็ต่างชอบความหวานกันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะคะ เพราะมันคือรสชาติแห่งความสุข แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหวานมากเกินไปก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้สุขภาพของเราอ่อนแอโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นการกินรสหวานให้ดีต่อร่างกาย ไม่ใช่การงดจนหมด แต่คือการเลือกให้ถูกแหล่งและกินให้พอดี หลายคนอาจจะมีคำถามว่าการดื่มน้ำอ้อยธรรมชาติก็หวานเหมือนกัน มันจะดีกว่าน้ำชงดื่ม หรือชาไข่มุกจริงๆหรอ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว น้ำอ้อยที่คั้นสดจากธรรมชาติ 100% เป็นน้ำอ้อยที่ไม่มีการแต่งกลิ่น สี หรือสารกันเสีย มีวิตามินและเกลือแร่ธรรมชาติ เช่นแคลเซียม ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระ มีไฟโตนิวเทรียนที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย มีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำกว่าน้ำตาลขาว เพราะมีเส้นใยและสารอาหารช่วยชะลอการดูดซึม ถ้าดื่มพอดีพอดี ก็จะช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น คืนพลังโดยที่น้ำตาลไม่พุ่งเร็วจนเกินไป ส่วนชาไข่มุก 1 แก้ว ขนาดประมาณ 500 มิลลิลิตร มีน้ำตาลเฉลี่ย 8-12 ช้อนชา แถมยังมีส่วนผสมของครีมเทียม น้ำเชื่อม กลิ่นสังเคราะห์ และแป้งมันในไข่มุก ดังนั้นถ้าอยากหวานแบบสุขภาพดี ก็แนะนำให้ดื่มเป็นน้ำตาลธรรมชาติ อย่างน้ำอ้อยสดจะดีกว่านะคะ เพราะอร่อย มีคุณค่าทางอาหาร แถมไม่ต้องกลัวสารเคมีหรือสีสังเคราะห์ด้วยค่ะ ใกล้ถึงเวลาทานอาหารกันแล้ว เราจะนำน้ำอ้อยคั้นสดที่ได้ไปวางเอาไว้เพื่อให้ทุกๆคนสามารถมาตักทานกันได้เลยนะคะ นอกจากน้ำอ้อยคั้นสดหวานๆชื่นใจแล้ว วันนี้ภายในสำรับของบ้านพรผู้สร้างยังมีปลาทอด ต้มจืดเต้าหู้ไข่ใส่ผักไร้สาร ส้มตำรวมที่มีทั้งไหลบัวมะละกอและถั่วพู แกงส้มมะละกอเข้มๆ และยังมีน้ำพริก ผักสดไร้สาร ภายในสวนของบ้านพรผู้สร้างด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้เราขอลาทุกๆท่านไปพร้อมกับบรรยากาศการทานอาหาร และการทานน้ำอ้อยคั้นสดของพวกเราบ้านพรผู้สร้าง ภายในเย็นวันนี้ของพวกเราค่ะ วันนี้ขอส่งต่อความหวานและความอร่อย จากไร่อ้อยอินทรีย์ของบ้านพรผู้สร้าง ให้ทุกคนได้ชื่นใจ ได้สุขภาพดี และได้รู้ว่าความหวานจากธรรมชาติ ก็เพียงพอสำหรับหัวใจของเราแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับเรื่องราวเล็กๆ ที่ปลูกจากใจ เหมือนอ้อยทุกๆต้นของเราค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย